ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1041 เหตุผลที่ข้าน้อยนั้นตายไม่ได้กับอดีตของไคโดเมื่อตอนอายุเพียงแค่ 15 ปี สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1041 นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าภาพอะไรต่างๆมาแล้วนะครับแล้วก็คำพูดของแต่ละตัวละครที่เรียกได้ว่าละเอียดนะครับแบบจัดเต็มสุดๆเลยนะครับก็รอในการรับชมได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับพยายามอธิบายเข้าใจและสนุกมากที่สุดเลย และแน่นอนนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยด้วยปกตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ 1041 นะครับจะเห็นว่าเป็นพุดดิ้งนั้นนะครับได้ใช้ท่าพุดดิ้งพันนะครับหรือการต่อยสุดแสนจะรุนแรงของน้องพุดดิ้งนะครับใส่นิจิกับยงจิทั้งสองคนนะครับโดยแน่นอนนะครับว่าสาเหตุเนี่ยที่ต่อยนะครับเป็นเพราะว่าทางด้านของพุดดิ้งแก้แค้นนะครับให้กับซันจินะครับในฐานะที่2คนนี้เนี่ยชอบบูลลี่นะครับในตัวของซันจิเหลือเกินเรียกได้ว่านะครับก็ต่อยในฐานะว่าที่เมียของซันจิเลยก็ว่าได้ด้วยการของมังงะวันพีชในตอนที่ 1041 นะครับเราจะเห็นว่าโมโนสุเกะนั้นในร่างมังกรนะครับกำลังพูดคุยกับยามาโตะอยู่ยามาโตะข้าน้อยนั้นได้พูดคุยกับช้างสุนิชาคร่าวๆแต่ว่าข้าน้อยนั้นก็ยังไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปอดีตก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับโดยช้างสุนิชานั้นนะครับได้พูดคุยกับโมโนสุเกะโดยบอกให้โมโนสุเกะนั้นนะครับออกคำสั่งในตัวของเขาอย่างช้างสุนิชาเลยเขามาที่นี่นะครับเพื่อต่อสู้เพื่ออยู่ข้างเดียวกับโมโนสุเกะซึ่งเบื้องหน้าของช้างสุนิชานะครับจะเห็นว่าเป็นกองเรือนะครับของรัฐบาลโลกนะครับที่กำลังประชันหน้าอยู่ยามาโตะนะครับใบหน้าของเธอนั้นนะครับรู้สึกตื่นเต้นและตะลึงนะครับกับความสามารถของโมโนสุเกะมากๆน่าเหลือเชื่อเลยแฮะโมโนสุเกะนายเนี่ยสามารถพูดคุยกับช้างสุนิชาได้จริงใช่ไหมถ้าเยี่ยงนั้นก็เหมือนกับที่โอเด้งได้ทำนายเอาไว้เลยว่านายคือคนจะพารุ่งอรุณมาสู่โลกใบนี้ต้องเป็นนายแน่ๆเลยโมโมโนสุเกะก็เลยรีบตอบกลับไปในทันทีข้าน้อยรู้แล้วแหละว่าทำไมข้าน้อยถึงมาตายที่นี่ไม่ได้หลังจากที่ข้าน้อยได้อ่านบันทึกการเดินทางของท่านพ่อแต่ดูเหมือนว่าท่านพ่อนั้นดันไปฉีกกระดาษหน้าที่สำคัญที่สุดในบันทึกการเดินทางนั้นออกไปมันเกิดอะไรขึ้นกับท่านพ่อและโรเจอร์ทำไมทั้งสองถึงต้องหัวเราะณเกาะสุดท้ายแห่งนั้นและเรื่องราวความสัมพันธ์ว่าข้าน้อยนั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวที่เห็นในตอนนี้ข้าน้อยอยากรู้จริงๆหากท่านพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่ท่านพ่อนั้นยังอยากจะเปิดประเทศวาโนะอีกต่อไปหรือไม่ข้าน้อยไม่ได้เฉลียวฉลาดเหมือนท่านพ่อข้าน้อยรู้ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะเกิดอันตรายต่อคนในประเทศวาโนะข้าน้อยไม่กล้าจะเปิดพรมแดนประเทศวาโนะเลยโมโนสุเกะนะครับก็เลยสอบถามยามาโตะนะครับเพื่อความชัวร์ข้าน้อยนั้นดูขี้ขลาดในสายตาเจ้าหรือเปล่ายามาโตะแต่ดูเหมือนว่ายามาโตะนั้นนะครับก็ไม่ได้ตอบกลับไปนะครับกับคำถามของโมโนสุเกะและการถูกตัดไปที่บริเวณชั้น3นะครับก็คือการต่อสู้กันระหว่างไรโซนะครับที่ปะทะกับฟุคุโรคุจูโดยภาพที่เราเห็นนะครับเป็นไรโซนั้นนะครับร้องจากออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดนะครับส่วนฟุโรคุจูนั้นนะครับก็สลบลงไปแล้วนะครับจากการที่ถูกเพลิงไหม้ในตัวของเขา และก็มีการสรุปสั้นๆเลยแหละครับว่าไรโซนั้นเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะเหนือฟุคุโรคุจู ซึ่งในระหว่างที่ไรโซนั้นกำลังนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวดนะครับก็พูดกับฟุคุโรคุจู นี่ฟุคุโรคุจู มันจบยุคสมัยที่นินจานั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วละและทันใดนั้นเองนะครับจินเบก็ปรากฏตัวขึ้นเห็นร่างของไรโซนะครับที่กำลังทรมานอยู่นะครับก็เลยสอบถามไรโซ นี่นายเป็นซามูไรไม่ใช่เหรอทำไมยังอยู่ที่นี่อยู่ล่ะไรโซนะครับก็เลยตอบกลับไปว่าแต่ว่านายน่ะเป็นพวกเดียวกับลูฟี่ใช่ไหมล่ะพวกเราเนี่ยต้องรีบหน่อยนะเพราะการเตรียมการนั้นใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่เจ้าโอโรจินะครับที่บริเวณชั้น2นะครับของคลังสมบัติที่กำลังโวยวายอยู่ไอ้เจ้าฟุกโรคุจูไอ้เจ้านินจาสิงเครงเอ้ยแกเนี่ยทิ้งข้าใช่ไหมแกเนี่ยคงหนีจากการต่อสู้ครั้งนี้และปล่อยให้ข้านั้นอยู่ที่นี่แต่เพียงแค่ตัวคนเดียวและเปลวเพลิงที่เจ้าคันจูโร่สร้างมาล่ะทำไมกันยังไม่เกิดผลเสียทีซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับทางด้านของโคมุราสกิก็ยังเล่นนะครับในตัวของซามิเซนอยู่นะครับทางด้านของโอโรจินะครับที่อารมณ์เสียนะครับก็เลยพานใส่โคมุราสกินี่เจ้าโคมุราสกิเจ้านั้นเนี่ยยังจะเล่นเพลงนั้นอีกหรือและเจ้าน่ะหยุดเล่นเครื่องดนตรีนั้นเสียทีและจะใส่หน้ากากบ้าๆนั้นอีกนานมากแค่ไหนตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาหน้าสิวหน้าขวานเจ้ายังจำเป็นต้องใส่หน้ากากแบบนั้นไปตลอดเลยหรือไงข้านั้นชักไม่แน่ใจแล้วว่าเจ้านั้นคือโคมุราสกิหรือเป็นผีวิญญาณกันแน่แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับอยู่ดีๆนะครับก็มีฝ้าเพดานนั้นร่วงหล่นลงมานะครับทับร่างของโอโรจินะครับที่ถูกทับร่างนะครับไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยเขานั้นนะครับรู้สึกแปลกใจบ้าเอ้ยว่าแต่ว่าทำไมกันข้านั้นมิอาจสามารถแปลงร่างของข้าได้นี่มุราสกิเจ้านั้นจะมองดูแบบนั้นเฉยๆอยู่เลยไงทำไมเจ้าไม่มารีบช่วยข้าเสียล่ะแต่โคมุราสกินั้นนะครับกลับตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นชานี่เจ้าเนี่ยพูดเพ้อเจ้ออะไรของเจ้าอยู่นี่เจ้าไม่สังเกตเลยหรือไงว่าข้านั้นใช้ตะปูหินไคโรสโจมตีใส่เจ้าเพื่อให้เจ้านั้นมิสามารถแปลงร่างได้โอโรจินะครับตกใจนะครับก็เลยถามกลับไปเจ้าพูดอะไรอยู่เจ้าน่ะรักในตัวของข้าไม่ใช่หรือไงโคมุราสกินะครับก็เลยตอบกลับไปนะครับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชามากกว่าเดิมรักงั้นหรอเจ้าคิดว่าคนอย่างข้านั้นรักเจ้างั้นหรออย่าพูดให้มันน่าขันหน่อยเลยในใจของข้านั้นมิมีเศษเสี้ยวความรักใดที่มอบให้กับเจ้าเลยเจ้าโอโรจิและเจ้ารู้หรือเปล่าเพลงที่เจ้านั้นรู้สึกโปรดปรานสุดๆมันมีชื่อเพลงว่าเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์มันเป็นเพลงที่ท่านพ่อของข้านั้นชอบมากที่สุดโคสุกิโอเด้งยังไงล่ะคนที่เจ้านั้นน่าจะรู้จักดีเจ้าคิดว่าข้านั้นจะสามารถเล่นเพลงนี้และยิ้มให้กับเจ้าได้หรือเปล่าล่ะเล่นเอาเจ้าโอโรจินั้นนะครับถึงกับตาถลุงออกมาเลยแหละครับเมื่อทราบว่าโคมุราสกินั้นเป็นลูกสาวนะครับของทางด้านโคสุกิโอเด้งและการถูกตัดไปที่การต่อสู้ของ CP0 ที่ปะทะกับอิโซนั้นนะครับลงไปนอนกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวดและได้พูดแหละครับว่าจงมีชีวิตอยู่ต่อไปคิคุซึ่งภาพที่เราได้เห็นนะครับก็คือจะมี CP0 2 คนใช่ไหมที่ต่อสู้นะครับกับอิโซอยู่โดยตอนนี้เนี่ย CP0 1 คนล้มลงไปแล้วก็อิโซนั้นล้มลงไป มีเพียงแค่นะครับไอคนที่ใส่หน้ากากที่เป็นหัวหน้านะครับของ CP0 เท่านั้นที่น่าจะยังสามารถหยัดยืนนะครับในการต่อสู้ได้ต่อโดย CP0 ที่เป็นหัวหน้านะครับถึงกับบ่นพึมพำบ้าชะมัดเลยไอพวกที่เหลือรอดจากกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวทำไมการพวกแกนั้นถึงได้มาช่วยเหลือไอพวกเด็กเหลือขอพวกนี้และการที่สมาชิกของฉันเนี่ยคนใดคนหนึ่งนั้นต้องมาล้มลงแบบนี้มันเป็นแผนการแกตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับก็มีการติดต่อมานะครับโดยจะเป็นคำสั่งนะครับจาก5ผู้เฒ่านะครับที่สั่งการนะครับให้ใครสักคนหนึ่งนี่แหละที่อยู่ในหน่วยนะครับก็คือติดต่อมานะครับสู่หัวหน้า CP0 ฟังนะนี่คือคำสั่งโดยตรงจาก5ผู้เฒ่านายนั้นต้องรีบไปจัดการไอ้เจ้าหมวกฟางลูฟี่ CP0 ที่เป็นหัวหน้าถึงกับตกใจนี่นายพูดอะไรของนายน่ะนายใช้ฉันไปขัดขวางการต่อสู้ของจักรพรรดิอย่างไคโดกับเจ้าลูฟี่หมวกฟางนั่นหรอมันเป็นไปได้ได้ยังไงกันมันเหมือนการไปฆ่าตัวตายชัดๆทางด้านฝั่งแมลงสื่อสารอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เลยตอบกลับมาฉันเข้าใจดีว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากลำบากแต่ว่าการขัดขวางการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆซึ่งมันจะส่งผลต่อสมดุลของโลกใบนี้จึงทำให้ภารกิจนี้จึงเป็นภารกิจที่จำเป็นและเร่งด่วนสุดๆเอ็กเรกนะครับที่ก่อนหน้านี้สลบลงไปนะครับก็ลุกขึ้นมายีไอ้เจ้าพวกนั้นคิดว่าฉันเนี่ยจะกลับไปด้วยมือเปล่าๆสินะเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ชั้นใต้ดินนะครับซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ของอุซบซึ่งจะเห็นว่านะครับอุซบนะครับที่กำลังขี่แฮมเล็ตอยู่นะครับกำลังพาร่างนะครับของทางด้านคีเนมอนกับคีคุนั้นนะครับออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้โดยอุซบก็บอกแหละครับว่าตอนนี้ไม่มีที่ไหนที่พวกเราได้หนีแล้วทั่วปราสาทกำลังไฟไหม้แต่ฉันให้สัญญาว่าฉันนั้นจะพาพวกนายรอดชีวิตไปให้ได้ตัดไปที่เนโกะมามูชิวันด้าแล้วก็แครอทนะครับพวกเขานั้นนะครับรีบจะเข้าไปในตัวปราสาทนะครับเพราะว่าข้างนอกนั้นนะครับก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าข้างนอกนะครับถ้าหากอยู่ในตอนนี้นะครับก็คงจะร่วงหล่นลงไปเท่ากับว่าในตอนนี้ก็คือสถานการณ์แย่มากๆเลยนะในปราสาทเนี่ยก็คือถูกเพลิงไหม้ใช่ไหมก็อยู่ไม่ได้แล้วหรือจะออกมาข้างนอกนะครับก็จะหล่นนะครับออกจากตัวเกาะโอนิงะชิมะและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่แฟรงกี้นะครับแฟรงกี้ในตอนนี้นะครับก็คือช่วยเหลือนะครับในตัวของโซโลที่ร่างของโซโลนั้นกำลังหล่นนะครับออกจากเกาะโอนิงะชิมะโดยแฟรงกี้นะครับใช้มือเหล็กของตนเองนะครับที่มีการติดโซ่นะครับเพื่อยืดนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือร่างของโซโลไว้ได้ทันเหตุการณ์ถูกตัดไปที่นามิและก็ซุดนะครับโดยจะเป็นภาพซุดนั้นนะครับที่ดูเหมือนจะร้องไห้ใช่ไหมที่เห็นความพ่ายแพ้ของบิ๊กมัมนะครับโดยนามิบอกเลยแหละครับว่าแรงสั่นไหวเมื่อกี้เนี่ยบ้าชะมัดเลยดูเหมือนว่าบิ๊กมัมนั้นจะร่วงหล่นลงไปแล้วคงเป็นฝีมือของทราฟังก้าสินะและไฟที่โหมไหม้เมื่อกี้เนี่ยมันมาจากอะไรกันล่ะหวังว่าอุซบนั้นจะปลอดภัยนามินะครับที่หันไปเห็นซุดนะครับที่กำลังร้องไห้ครวญครางอยู่นี่ซุดฉันหวังว่านายจะจำได้นะใครสำคัญกว่ากันฉันหรือว่าบิ๊กมัมซุดนะครับก็เลยรีบตอบกลับไปแน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นนามิสิครับและบริเวณตรงนั้นนะครับจะเห็นว่านะครับโคมาชิโยะนั้นนะครับกำลังได้รับการรักษานะครับจากมัลโก้นะครับที่กำลังเจ็บปวดอยู่โดยมัลโก้ก็บอกแหละครับว่าตอนนี้พวกเขานั้นปลอดภัยแล้วเพียงแค่ต้องระวังเศษซากทั้งหลายที่หล่นลงมาเดี๋ยวจะทับเจ้าพวกนี้แต่พวกเรานั้นยังไว้วางใจไม่ได้หรอกนะเพราะตอนนี้เกาะนี้นั้นกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกแล้วซึ่งเราก็จะเห็นนะครับสภาพของเกาะในตอนนี้ยับแม่ยับมากๆเลยนะครับก็คือหลุมที่รอได้สร้างเอาไว้ ดูเหมือนว่าจะทำให้เกาะนี้นะครับกำลังจะสลายนะครับหรือว่าแตกลงไปเลย ซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปที่นะครับยูทัศคิดนะครับคิดนะครับพูดกับทางด้านลอแหละครับว่าเอายังไงดีพวกเรานั้นลุกไปเพื่อจะต่อสู้กับไคโดหรือเปล่า แต่ลอก็บอกแหละครับว่าไม่ต้องหรอก เพราะตอนนี้นะครับก็คือไคโดลงมาข้างล่างเนี่ยพวกเขานั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว พวกเรานั้นได้เฝ้าแต่รอเท่านั้น เหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับไคโดนะครับโดยไคโดได้พูดกับลูฟี่ นี่แกเนี่ยคงรู้สึกสินะ ว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยสามารถทำได้แล้ว และไคโดนั้นนะครับก็ตะโกนโวยวายออกมา ด้วยฮาคิราชันของเขาพวกนั้นเนี่ยสามารถจัดการลินลินได้แล้ว ลูฟี่เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะยินดี เจ้าหัวตั้งนั้นเนี่ยสามารถทำได้จริง ๆ เลยสิเขาหมายถึงนะครับทางด้านของคิดนะครับสามารถจัดการบิ๊กมัมได้ ส่วนไคโดนั้นนะครับก็นึกย้อนกลับไปในอดีตนะครับในสมัยที่เขานั้นอายุเพียงแค่ 15 ขวบเท่านั้น ในสมัยที่เขานั้นนะครับได้พบเจอกับบิ๊กมัมครั้งแรก โดยบิ๊กมัมนั้นนะครับก็ได้มาถามอายุของไคโด นี่เจ้าหนูแกน่ะอายุเพียงแค่ 15 ขวบเท่านั้นใช่ไหมยังดูเด็กอยู่เลย และแกน่ะมีปากไว้ทำไมกันไม่เห็นจะพูดจาอะไรเลย คงเป็นครั้งแรกสินะที่แกนั้นได้เข้ากลุ่มโจรสลัดร็อก ฉันจะขอแนะนำแกหน่อยละกัน แกน่ะอย่าไปเชื่อใจร็อกมากหน่อยเลยละกัน และหากถ้ามีเรื่องอะไรที่รบกวนจิตใจแก แกก็มาบอกฉันได้ทุกเมื่อ ฉันน่ะมีชื่อว่าลินลิน ฉันคือหญิงสาวที่จะครอบครองทะเลแถบนี้ทั้งหมด เหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันนะครับไคโดนั้นนะครับก็คือเริ่มเปลี่ยนโหมดของตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะเป็นโหมดเมาและร้องไห้นะครับซึ่งแน่นอนน่าจะร้องไห้นะครับจากความพ่ายแพ้ของทางด้านบิ๊กมัมนะครับซึ่งไคโดนะครับก็บ่นพึมพำใส่บิ๊กมัมแหละครับว่าทั้งที่เราสองคนก็สัญญากันแล้วแท้ๆว่าจะร่วมมือกันในการไปหาวันพีชด้วยกัน แต่เราเพิ่งร่วมกันได้ไม่นานเท่านั้นยายแก่นั่นอุตส่าห์มีเรื่องราวในอดีตของฉันมากมายฉันคงจะปล่อยให้เรื่องราวเป็นแบบนี้ไปต่อไม่ได้ แต่ลูฟี่นั้นก็ไม่สนใดๆทั้งสิ้นนะครับเขานั้นได้ใช้ร่างเกียร์4นะครับร่างสเน็กแมนของตนเองโจมตีเข้าใส่นะครับในตัวของไคโดนะครับด้วยท่าใหม่อย่างไฮดราซึ่งเป็นการโจมตีรัวๆนะครับเข้าใส่ในตัวของไคโด และลูฟี่ก็บอกกับไคโดแหละครับว่านี่ก็คือเกียร์4ครั้งสุดท้ายของฉัน ฉันจะต่อยแกรัวๆแบบนี้ ฉันจะไม่มีวันหยุดโจมตีจนกว่าฉันจะหมดแรงในการโจมตีใส่แก และฉันจะเป็นคนที่เตะแกออกจากประเทศนี้ด้วย และก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1041 นะครับเรียกได้ว่าพีคแน่นอนนะครับตอนหน้าน่าจะสู้กันนะครับใส่กันอย่างยับยับแน่นอนการปะทะกันระหว่างลูฟี่ที่ปะทะกับไคโด และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับตอนนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็พยายามใส่ละเอียดนะครับปลีกย่อยให้มันมากที่สุดที่มากได้การพูดคุยของแต่ละตัวละคร หรือว่าพยายามอธิบายนะครับว่าแต่ละตัวละครทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับหากชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ